ข่าวด่วน ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ คือวันนี้เปิดทีวีขึ้นมาเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา เห็นข่าว บอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประสบอุบัติเหตุ เอียงก่อรถพลิกรถเอียงก่อ รถตำบ่รถคว่ำบ่ ข่าวปลอมเยอะมาก ใครมาปองร้ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ ใครปองร้ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มือนี้มีงานอยู่อันบางแสนพี่น้องวันนี้มีงานที่บางแสนนะครับ มาไลฟ์สดดีกว่าว่ามีชีวิตอยู่ FC ก็ทักมาเยอะเลย น้องบิ๊กอาการเป็นไงบ้างคะ เต็มเพจอยู่ ก็เลยมาไลฟ์ยืนยันตัวตน คลิปนี้จากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ 3 ทุ่ม 13 นาที ยังมีชีวิตอยู่ยังปกติปลอดภัย ยังกินข้าวอยู่บ้านแซบอยู่ รอเจอบิ๊ก31 ตุลาขอบคุณครับที่ไหนอ่ะ31 ตุลา เห็นในซี่มวนกับมวนน้ำเพลินมากกว่า เต็มเป็นโยกอะไร ปองอะไรเขาดีดี ใส่อะไรเขาดีดีพี่น้อง บอกเขาไปยังหล่อยังเป็นอะไรไม่ได้ ใครตกใจเบิร์ดข่าวแม่นครับ เจ้าตกใจเขาก็ตกใจ ใครเรื่องมาใครก็เลยยิงเกี่ยวกับว่าใครยังมีลมหายใจบอ สรุปมีอยู่ แต่ละมือแต่ละเดชพยาบาลฟินแลนด์ ตื่นมาจะพออย่างเนี้ย ขอคนหนึ่งแชร์ได้ไหมครับ แชร์ให้หน่อยครับแชร์วนไปครับ 2,500 ท่านใครแชร์เดี๋ยว add กลับ add เฟซบุ๊กกลับ 2,600 ท่านใครแชร์หนึ่งครั้งเดี๋ยว add เฟซบุ๊กกลับส่วนตัว add เพื่อนกลับเร็วๆ ไผ่ก็โดนไหมไทยก็โดนเขาบอกจริงเหรอฮะ ตัวจริงนะครับ ผมตัวจริง ขอคนหนึ่งแชร์หน่อยเร็ว กดแชร์ แชร์ก่อน ก่อนดูแชร์ก่อนก่อนเม้นแชร์ก่อนนะครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แชร์ออกไปว่ายังมีชีวิตอยู่ ยังอยู่ให้คนด่าอีกเยอะ เป็นอะไรไม่ได้นะครับ ยังต้องอยู่ ให้คนคอมเมนต์ด่าอีกหลาย วันนี้ก็ มีงานที่ร้านส้มตำทอบอบางแสน คอนเสิร์ตในร้านส้มตำวันนี้ เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกไหมของเราอะตั้งแต่เปิดร้านเปิดค่ายมา เพิ่งเคยมาร้องเพลงร้านส้มตำ รับชมจากจังหวัดไหนบ้างครับ ขอเสียงหน่อย ใครอยากให้เบสคำสิงมาเปิดวงบ้าง ไปบอกเอาเด้อไปบอกเล่าเอาเด้อ ให้เราไปเคลียร์กล่องไทยละครเล่าเด้อ ข่อยเคลียร์แล้วเราว่า เราบ่มา บ่ได้ หรือว่าเราจะมาเสื้อไผ่ตี บุญรักษาพาคุ้มครองขอบคุณนะครับ ต่ออายุต่ออายุ อัน
เสร็จแล้วค่ะ
เห็นโพดหนึ่ง เปลี่ยนทรงไหมแม่
อยากส่งค่ะ
เปลี่ยนทรง เห็นโพดหนึ่ง ไอ้คอมเมนต์หนึ่งสันดอก ทรง เห็นคอมเมนต์หนึ่งวาน เพื่อนวาน ช่วงนี้ไม่ค่อยไปหาลูกเลยตีสาวพะนะ โอ้ยปากข่อยไปนั่งเฝ้ามูข่อยสู้มือให้เว้าเสียไหลข่อยเสียให้ ไปแต่หมู่บ้านนี่ก็มาเสียไหลเฮาดี ดี อันนั้นนี่บ่อยเฮาดีดี เปลี่ยนส่งก่อนเปลี่ยนเกงก่อนนะคะ เปลี่ยนเกงนะคะ FC รับชมจากโคราชขอบคุณนะครับ ผมก็เลยจะมาตอบคอมเมนต์นี้ด้วย ที่เพื่อนว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมาไปหาลูกเลยสินะ ไปหากันยากว่าไปกันยาก เพราะเขาเห็นเขามีความสุขเนี่ยก็เอ้ย เขามา ปั่นป่วนรวด เขามาปั่นมาป่วนเขารวด เห็นเขามีความสุขเนี่ยก็ได้ เขามาปั่นเขามาป่วนเราอีกเห็นเรามีความสุขก็ไม่ได้ ว่ายเข้าซาวน่าวันเดียวผอมเลยแม่เห็นไหม
วันนี้เพิ่งกินข้าวอร่อย
เออไม่กินหรอก พี่น้องป้องไป คือบอกทำไมไม่มาแถวนครสวรรค์บ้างเลย เราเคยไปอยู่หรอแม่นครสวรรค์
ยัง
ไม่เคยไปนะเพราะเขาจะไม่จ้าง
ปากน้ำโพ
แถวนู้นเขาจะไม่ดู หมอลำหรือเปล่า
อ๋อ
อุ้ย ได้อยู่นะแม่
ได้
ถุงเท้าให้ย่างบอกโอ้ยสื่อในเด้อ
เออมันนี่ไปตลาดนัดกันลืม
เขาเกือบขาวหรือเกือบดำจ้า
ได้หมดเลยค่ะแต่ว่าใส่ดำดำก็ได้ขาวก็ได้แต่แม่ว่าใส่
แต่ขาวก็ได้บอก
สีดำดีกว่า
ดำสูง
ใช่
นาตีเตือนบนาตีเอ้ย ลงมาเด้อ
เอา สร้อยใส่
ได้ไหม
ได้
พอได้หรือเปล่าพี่น้องป้องปาย
กางเกงในใส่คือ
บอสจะทันเหรอพะนะทันครับ ไม่ทันก็ร้องรอได้ไหม ไม่ทันก็ร้องเพลงรอได้ไหม น้ำตาคุณน้อยน้ำตาคุณน้อยเฮ้ยวันนี้ปังเลยนะ
ใช่หรอ
วันนี้จนเถิดจนเทินจุนพูนอยู่
เหมือนเกาหลีเลยวันนี้น่ารักดี
เขามีรถรับส่ง โฉมยงลืมซ้อนท้ายเรา นัตเตี้ย เอามากันนี้ ต้องรายงานตลอดเนาะเป็นตาหน่ายนี่ โอ้ย ก็มีแต่ไทยเดียวแหละมาปั่นป่วนของพี่น้องไทยเดียว มาปั่นป่วนพยานฟินแลนด์นาเตี้ย ตื่น ไป บางแสนจ้า บางหมื่นบางล้าน มาเพียน
เงียบดู
หาช่างทำผมใหม่ให้แม่แซมเป็นผู้จัดการแทนพะนะ โอ้ย ต่อให้เราไปเห็นผมไม่เห็นหนาแล้วก็ เรียนคือเก่า
แม่มันจะได้
ดีเจโตเกียวมิวสิกโชว์แต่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 
หาวแล้ว
ท่าบัส
คนละคนก็ตก
ท่าเบส
ลงมาบอกนาที
เมียงพระพี่เมียง
เปิดประตูยังไงอ่ะ
ไม่บอกเซอร์ไพรส์ไม่บอกไม่บอกไม่บอก ไม่บอกไม่บอกไม่บอก ไม่บอกอย่ามาล่อ ไม่บอกอย่ามาล่ออย่ามาล่ออย่ามาล่อถามค่อย ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยเทสเสียงกันพี่น้องเมื่อคืนนี้ผมไม่เสียง หลับงานไหล คนจัดชุดให้เลิศทุกชุดคือแม่แซม มี เอาเกือบไม่ในเด้อเกือบดำ ติดไฟหน่อลูก เขามีรถรับส่ง ชมยงเรื่มซ้อนท้ายเรา ใส่บ่
แต่ไม่ใส่ก็ได้
บ่ใส่ดอกนั่นแหละเรื่องอะไรเอามามาเพื่อ
แต่ใส่ก็ได้นะ
ต้องมีเอียร์มันลืมทำมันต้องใส่เอียร์ มอนิเตอร์ เบิร์ดเฮียนน้องกับเบิร์ดหลังน้องกับอยู่สี่คนพี่น้องมุกไปกันไรน้องกับอยู่สี่คน น้องแซมน้องบาสน้องนัท น้องพีวัตฟินแรมส์ ดีเจทำยาวๆหน่อยลูก ผมจะทำให้ใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่ หันดำออกแล้วแม่ เขาถ่ายรูปก่อนไปบ่ล่ะ
แม่
มีกล่องมา
มี
กล่องกับกล่องห่างๆกล่องมีแซมนั่นนะ มาถ่ายรูปดาราเอามากล่องแตกแท้
ถ่ายอยู่ภูทับเบิก
เปียวเกือบดำไม่ให้พี่เอ๋ยที่ใส่เป็ดไฟนอลลูก
มันตก
คือว่าพี่ซื้อกล่องให้ไหมบอกนี่ครับ
บอกว่าไปซ่อมก็พอแล้วเกรงใจ
ไม่อยากจะพูดแบบนี้นะคะตึงดึงดึงตึงดึงใช่ ผมอ่ะผมพูดแล้วผมอยู่อย่างนี้แหละชีวิตผม คือ ไม่เป็นเวอร์ชั่นใหม่แบบนี้แหละ ไพ่สีว่าจังไหนกัน กับแล้วแต่หมายเข้ามาเรื่องลูกเรื่องตอนนี่กัน ในเมื่อเขาก็เตรียมเที่ยวเขาแล้วพี่น้องเพราะแล้วเราก็ใช้ชีวิต ต่อไปหาเงินหาคำต่อไป ส่งลูกส่งเต้าต่อไป แต่จะให้ไป1 3 4ข่อยก็ต้องทำงานไหมเขาก็ต้องไหมเขาไม่อยากปวดหัวไหม ได้ไหมนี่แม่
ได้
พี่เขาจ้างไหมนี่มันคุ้มเงินแสนไหม เงินแสนอุ้ยเราซื้ออันนี้เนี่ยบึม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 